สวัสดีครับตอบคำถามนะครับพอดีเมื่อกี้ขับรถอยู่นะครับเลยไม่ได้นี่ไก่ที่ถ่ายออกมาคือหน้าซีดนะครับผมแล้วก็ห่อห่อเหี่ยวเหี่ยวนะครับ คือไก่แบบเนี้ยมันบอกยากนะครับมันเกิดจากหลายสาเหตุมากนะครับผมถามว่าอากาศเปลี่ยนเนี่ยมีส่วนไหมมีส่วนครับผม นะครับแต่ถ้าเป็นไก่ที่เป็นไก่รุ่นนะครับตั้งแต่จากอายุประมาณ 3-4 เดือน 5 เดือนประมาณนี้นะครับ6 เดือน ถ้ามันซีดหงอยแบบนี้นะครับบางทีมันจะเป็นจากเริ่มจากการติดเชื้อนะครับก็คือเป็นโรคบิดนะครับบิด แล้วก็ กินเข้าไปเนี่ยก็คือขี้แตกบ้างนะครับผมหรือไม่ก็ ย่อยไม่ดีบ้างนะครับผมพวกนี้นะครับระบบภายในมันจะเสียนะครับ ถ้าเราเห็นก่อนนะครับเรารักษานะครับพวกไวโคเต็ปอะไรนี้ช่วยได้นะครับปรับสภาพช่วยได้ แต่ถ้าพอมันกินไปเนี่ยมันย่อยไม่ค่อยดีร่างสารอาหารมันไม่ค่อยมีนะครับเพราะอากาศเปลี่ยนนะครับมันก็ป่วยนะครับมันก็จะออกลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเป็นไก่ไม่เกิน6 เดือนนะครับแต่ถ้าเป็นไก่เลี้ยงชนก็อีกแบบหนึ่งนะครับอาจจะซีดจากซ้อมจากเจ็บจากป่วยอะไรนี่ครับผมทีนี้ ที่ผมเจอนะครับที่ผมเจอ อีกแบบหนึ่งที่เป็นไปได้สูงมากๆเลยนะครับไก่พวกแบบนี้ที่ปล่อยแบบนี้นะครับผม มันกินนะครับมันกินไม่ว่ายางไม่ว่าเชือกไม่ว่าเศษพลาสติกอะไรพวกนี้เข้าไปนะครับ มันถ่ายไม่ออกนะครับมันขดอยู่ในกระเพาะนะครับพวกนี้เนี่ยเป็นไปได้นะครับผมบางทีเราหาสาเหตุไม่ได้นะครับฉีดยาก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ คือไก่มันกินพวกเศษพลาสติกเศษเชือกเศษอะไรเข้าไปพันอยู่ในกระเพาะมันนะครับย่อยก็ไม่ดีกินเข้าไปหิวนะครับกินเข้าไปแต่ย่อยไม่ได้ถ่ายไม่ดีนะครับ ก็เลยทำให้มันเนี่ยนะครับออกอาการซีดป่วยแบบนี้นะครับพวกนี้จะเป็นอยู่อย่างนี้นานเป็นหลายเดือน พอเรายิ่งฉีดเข้าไปนะครับตัวยามันก็จะเข้าไปเต็มตัวมันนะครับซึ่งมันไม่ได้นี่ก็อัดยา จนทำให้ยามันแบบเยอะเกินในตัวนะครับสุดท้ายมันก็จะ 2-3-4 เดือน มันอาจจะฟื้นขึ้นมาบ้างอะไรบ้างแต่พอมัน อ่อนแอบางช่วงมันก็จะป่วยเป็นแบบนี้อีกนะครับเนี่ยครับคือสาเหตุ ที่สำคัญเลยนะครับกินเชือกกินพลาสติกอะไรครับผมนะครับ มันจะเป็นไปได้นะครับอีกแบบหนึ่งก็คือว่ามันเคยเป็นบิดเป็นป่วยในกระเพาะอะไรพวกนี้ แล้วข้างในมันเนี่ยมันเป็นปรวดเป็นก้อนปรวดหรือก้อนมะเร็งอยู่ในลำไส้ในกระเพาะนะครับผมบางทีมันจะเนี่ยหาสาเหตุไม่เจอพอตายผ่าออกมาปรากฏว่ามีก้อนมีอะไรอยู่ในกระเพาะอยู่ในลำไส้มากมายนะครับ ซึ่งแบบนี้เราจะหาสาเหตุยากนะครับแล้วก็พยายามฉีดพยายามนู่นนี่ไปสุดท้ายก็ตายนะครับผมนะครับ ถ้าแบบนี้ก็ดูเอานะครับมันอาจจะกินพวกพลาสติกอะไรเข้าไปนะครับ ก็ถ้าแบบนี้รักษาไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าเริ่มเป็นบิดเป็นอะไรถ่ายท้องเสียอะไรก็ทำได้ครับ